สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเร็วมาก สวัสดีค่ะ ในนี้คือดูดบุหรี่ไฟฟ้าได้นะคะ เพราะว่า
เกิดไหม ไฟดับ ไฟดับโอเค
ไม่โดนอะไร โดนอย่างเดียวคือลิขสิทธิ์เพลง สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วพูดคุยทักทายกันเลยนะคะ เข้ามาแล้วพูดคุยทักทายกันเลยนะจ๊ะ
แบล็ค คอฟฟี่
พอร์ตของอะไรหรอครับ ของซูพีมสนใจไหม <laughs> ขายของ คือตอนนี้ฟ้าจะใช้เป็น pod นี้ค่ะ pod นี้ก็คือตัวนี้จะเป็น pod ที่ใช้แล้วทิ้งนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วแล้วก็วันนี้เรียบร้อยจังจริงหรอจริงปะ ตัวนี้ก็คือใช้แล้วก็ทิ้งเลยนะคะ ก็จะดูดได้ประมาณ350ครั้ง ก็สำหรับคนที่ติดบุหรี่นะ ที่แบบสูบบุหรี่จัดอะมันจะอยู่ได้ประมาณแบบ3วัน3วันเลยนะ3จะ4วันเลยนะ ก็จะอยู่ได้ประมาณนั้นเลยแล้วก็มีหลายกลิ่นให้เลือกด้วย เวลาฟ้าชอบเวลาที่เราดูดแล้วแบบมันจะมีไฟขึ้นมาด้วย แล้วควันเยอะมาก แล้วควันเยอะมาก แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Supreme ก็ให้ดู ตัวนี้เป็น Supreme นะคะ แบรนด์เป็นลิขสิทธิ์แท้นะคะ
โทษครับ
ทุกคนตัวนี้
โทษพอ
เป็นลิขสิทธิ์แท้นะ เปิดกล่องมาก็คือมีใบ cer มีอะไรให้เลย ราคาตัวนี้ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปคุยในแชทก็ได้ <laughs> ไปคุยในแชทก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าใครแบบว่า inbox มาแบบว่า direct มาแล้วแบบสนใจบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยฟ้าตอบนะ แต่ถ้าแบบว่า ทักมาแล้วมาโชว์กระเจียวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา ตัวนี้ก็โอเค ตัวนี้เป็นเท่อะฟ้าว่าตัวนี้มันเท่เพราะว่าแบบมันเป็นแบบดูดิ Supreme แล้วเป็นลิขสิทธิ์แท้นะคะ ทุกคนไม่ใช่ของปลอมนะ อันนี้คือแบบควันเยอะมาก ใครมาแล้วรายงานตัวด้วยนะคะ คนดูเยอะอีกแล้ววันนี้ ต้องมีคนมาแล้วก็แบบชอบทวง มาแล้วก็ชอบทวง ไหนล่ะจ๊ะ ไหน ถามในแชร์แล้วถามในแชร์คือในแชทใช่ไหมคะ ตอนนี้ตัวนี้จะมีโปรโมชั่นอยู่ที่ราคา นึกก่อนราคาเท่าไหร่วะ เดี๋ยวส่งรายละเอียดเข้าไปให้ในแชทค่ะทุกคน เพราะว่าเราเพิ่งมาขายจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ขายของไม่เก่งเลยอะขายของไม่เก่งเลย ดูดเก่ง อมก็ได้ แต่ทุกคนเป็นไหมเวลาที่แบบดูดบุหรี่แบบว่า ใครที่ดูดบุหรี่ไฟฟ้าเวลาที่แบบ ดูดหนักๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะมีมึนหัวนิดนึงนะคือฟ้าเป็นไหมหรือว่าฟ้าเป็นหรือว่าฟ้าคออ่อนอะไรอย่างเงี้ย คือเวลาที่ฟ้าดูดแบบว่าดูดไปลึกๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบมึนๆหัวไม่รู้ว่าทุกคนเป็นหรือเปล่าแต่ว่าฟ้าจะเป็นแต่ถามว่าดูดไหมก็ดูด <laughs> มึนหัวแล้วทำไงต่อดูดต่อดูดไปต่ออีก เป็นใช่ไหมฟ้าไม่ได้เป็นคนเดียวทั้งนั้นอะเวลาเราดูดเข้าไปลึกๆอย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะมึนหัวเหมือนคนคล้ายๆคนเมาอะ เมานิด แต่เป็น แสดงว่าไม่ได้คิดไปเองตอนแรกนึกว่าคิดไปเองว่าแบบเป็นเราแบบว่าเราอ่อนเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันเมา <laughs> ใช่ใช่ กัญชาเปล่าไม่ใช่ต้องลองซื้อไปดูดแล้วแหละ
โอ้ส่งอะไร เขาก็แท็ก
เมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานนี้เราก็ชุดสีแดงใช่ไหมเมื่อวานหรือวันก่อนใช่ไหม แล้วเมื่อวันก่อนเราก็เมานิโคติน เมานิโคตินจริง
อะไรมัน
นิโคตินเยอะ
ง่ายเลยเหรอ
<laughs> เวลาฟ้าดูดเข้าไปแบบมึนหัวเลยอะดูดลึกๆอะ
ก็วินแล้ว
แต่ว่าตัวเนี้ยไม่ต้องดูดลึก <laughs> ไม่ต้องดูดลึกไม่ต้องดูดลึกควันก็เยอะ เป็นครับแต่ส่วนมากจะเป็นกับคนที่หัดใหม่ๆเราคออ่อนไง